ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านควนเขียวนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านทะเลหอยราชอุทิศค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่ 13 อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ด้านในนะคะ ที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้มีกลุ่มพี่ๆที่เป็นจิตอาสานะคะ มาทำบ้านดินให้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางช่องปลายพระยานิวส์ทีวีออนไลน์นะคะ ได้นำเสนอภาพไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะตามต่อนะคะ ในการทำกิจกรรมของพี่ๆเขานะคะ ที่มีการขึ้นหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่ขั้นตอนของการทาสีหรือว่าเคลือบผิว หรือจะเรียกภาษาที่เป็นภาษาแบบก่อสร้างก็คือการฉาบผิวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามน้องแก้วใสเข้าไปด้านในค่ะ จังหวัดกระบี่ค่ะ เรามาตามต่อนะคะ เรื่องของการนำเสนอภาพของการทำบ้านดินให้กับโรงเรียนบ้านควนเขียวนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านทะเลหอยราชอุทิศค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะอย่างที่ภาพด้านหลังที่กำลังเห็นนะคะ เป็นการผสมนะคะ ส่วนผสมที่จะเป็น ส่วนที่จะนำไปใช้ในการทาหรือว่าเคลือบนะคะ สีให้กับบ้านดินที่ทาง พี่ๆเขาเป็นจิตอาสานะคะ ในการทำครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยวิธีการขั้นตอนในการที่จะผสมส่วนผสมลงไป เพื่อจะใช้ เป็นตัวที่จะไปเคลือบหรือว่าไปเรียกว่าไปทาสีให้กับบ้านดินนั่นเองค่ะ ก็จะนำทรายละเอียดนะคะ มาร่อนนะคะ ผสมกับส่วนผสมที่อยู่ในหม้อ ส่วนผสมที่อยู่ในหม้อตอนนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นแป้งเปียกนะคะ เป็นการกวน แป้งมันนะคะ ให้ เป็นลักษณะของกาวนะคะ หรือว่าแป้งเปียกนั่นเอง แล้วก็นำมาเทนะคะนำมาเทใส่กับทรายที่พี่ๆกำลังร่อนอยู่ขณะนี้นะคะ ก็เป็นทรายละเอียด แล้วก็ต้องนำมาร่อนผ่านตะแกรงหรือว่า ผ้า ที่เป็นตะข่ายร่อนให้ความละเอียดเนี่ยมากขึ้น แล้วก็มีความโปร่งของเนื้อดินค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะท่านผู้ชมคะนี่คือลักษณะของ ดินที่เป็นลักษณะเหนียวๆนะคะนี่จะให้เห็นว่ามีลักษณะแบบเป็นเหนียวๆหนืดๆแบบนี้นะคะ ก็มีส่วนผสมของปูนขาว แล้วก็ทรายละเอียดที่เหมือนพี่ๆกำลังร่อน ผ่านการร่อนเรียบร้อย แล้วก็มาผสมกับน้ำมีปูนขาวผสม อันนี้จะใช้ทาด้านนอกที่พี่ๆกำลังทาอยู่ตอนนี้นะคะ คือส่วนผสมของเนื้อปูนหรือว่าเนื้อดินที่จะใช้ทาเนี่ยจะมี2ลักษณะ คืออันนี้ผสมปูนขาวกับดิน ทรายละเอียดขออภัยค่ะ ผสมกับทรายละเอียดส่วนฝั่งที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นของ ปูนขาว ปูนขาวนี่ตอนนี้ทานี่คือปูนขาวกับเนื้อทรายที่เราร่อนแล้วนะคะผสมกับน้ำก็ใช้เคลือบข้างนอกหรือทาข้างนอกถ้าเราเคยเห็นบ้านดินที่ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเคยเห็นการทำบ้านดินมาบ้างแล้วเนี่ยที่เขามีลักษณะเป็นสีต่างๆเนี่ยก็คือมีการผสมสีเข้าไปในเนื้อดินที่เรากำลังทากันอยู่ตอนนี้นะคะ เราอยากจะได้สีเขียวเราก็ไปซื้อสีเขียวมาใส่เราอยากได้สีเหลืองเราก็ซื้อสีเหลืองมา อยากได้สีอะไรก็ซื้อสีตามนั้นได้เลยค่ะ ต้องเป็นสีฝุ่นนะคะ ค่ะในส่วนที่ทุกคนกำลังทาสีบ้านดินนะคะเราก็จะได้เห็นว่าอีกท่านหนึ่งก็ต้องกวนเนื้อของดินให้มันยังมีลักษณะที่เป็นเหนียวเหนียวแล้วก็ได้ความที่พอเหมาะที่จะลงไป ทา ซึ่งก็จะมีพี่ๆเนี่ยค่ะช่วยกันละเลงหรือว่าทาสีให้มัน เคลือบจากลักษณะที่เรารอบที่แล้วที่เรามาทำข่าวนี่คือ มันจะยังเป็นตะปุ่มตะป่ำหรือว่าเป็นคลื่นให้เห็นชัดเจนเลยค่ะเวลาเราทาสีด้านนอกเสร็จแล้วหลังจากลักษณะที่เป็น ให้เห็นชัดๆเลย ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลูกคลื่น หยาบๆนะคะไม่มีความละเอียดแต่พอทาเสร็จด้านล่างก็จะเห็นถึงความละเอียดของผิวนะคะก็จะเห็นว่าสวยงามขึ้น นะสวยงามขึ้นเปรียบเทียบตรงนี้เลยช่วงทากับไม่ทาเห็นชัดเลยว่ามีความละเอียดแล้วก็สวยขึ้น ลักษณะของคลื่นนี้เราบังคับได้นะคะถ้าเราไม่อยากให้เป็นรอยนูนขึ้นมาแบบนี้ตามลักษณะก้อนอิฐเราอาจจะเพิ่มดินเข้าไปให้มันเท่ากันแล้วลักษณะก็จะเป็นพื้นเรียบเลยก็ได้แต่นี่คือเน้นให้เป็นธรรมชาติก็เลยจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะที่จะได้เห็นว่าการขึ้นโครงหลังคาเสร็จแล้วแล้วก็เราจะทาสีน่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามน้องแก้วใส่เข้ามาด้านในเลยค่ะ ลักษณะของด้านในนะคะก็จะโอ้ ในขณะที่เรายืนข้างนอกอากาศร้อนมากนะคะตอนนี้น้องแก้วใส่อยู่ข้างในเนี่ยอากาศเย็นมากเลย เย็นคือผิดกันเลยนะคะอย่างเขาถึงเรียกว่า เราอยู่ที่บ้านดินเนี่ยจะได้ความเย็นของธรรมชาติของดินโดยลักษณะพิเศษของดินน่ะก็คือจะมีความชื้นแล้วก็มีความเย็นอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้น้องแก้วใส่ยืนข้างนอกนี่แดดร้อนมากๆเลยเพราะตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วแต่พอเข้ามาหลบข้างในเนี่ยคือสบายมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม จะได้เห็นโครงสร้างของหลังคานะคะที่มีการขึ้นด้วย บางพื้นที่เนี่ยจะบอกว่าโครงที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะด้านบนอาจจะใช้เป็นไม้ก็ได้ แต่ที่นี่ใช้เป็นโครงเหล็กเพื่อ เพื่อ การใช้งานที่ทนทานกว่า นะคะแต่บางหลังนี่ก็จะใช้โครงสร้างทั้งหมดเป็นไม้หมดเลย ส่วนด้านบนที่เราเห็นนะคะเช่นเดียวกันเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไม้ก็ได้ ใบที่เราใช้อาจจะเป็นใบจากอาจจะเป็นใบหญ้าคาก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้วัสดุอะไรที่จะมามุงหลังคา ค่ะผิวด้านในนะคะท่านผู้ชมคะเราจะเห็นลักษณะของผิวที่ตอนแรกที่เรามาถ่ายทำนี่ก็คือมีลักษณะของความหยาบนะคะแล้วก็การเป็นคลื่นอย่างที่เห็นว่ามันยังมีลักษณะของ เนื้อฝุ่นเนื้อทรายต่างๆที่ติดมากับก้อนดินเนี่ยนะคะแล้วก็วัสดุที่เราผสมเข้าไปก็จะมี ค่ะท่านผู้ชมคะเราจะได้เห็นว่าตอนนี้พี่เขากำลังเคลือบผิวข้างในหรือว่าฉาบผิวด้านในลักษณะของตอนแรกที่เราเห็นเป็น แป้งเปียกผสมกับทรายนะคะแล้วก็กวนให้เข้ากันเนี่ยมันจะเห็นเนื้อความวาวของเนื้อแป้งเปียก นะคะแล้วก็ความหนืดของเขาก็จะได้เห็นถึงความสามัคคีของพี่ๆในทีมนะคะอันที่มาช่วยกันจริงๆถามว่าทำแค่สักคนสองคนนึงก็ได้ไหมก็ได้นะคะแต่ว่านี่คือทำให้เห็นว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็มาช่วยกันมันจะได้เสร็จเร็วขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่เรานำเสนอทางช่องเรานำเสนอให้เห็นก็คือ บางครั้งเนี่ยการที่ มีคนกลุ่มหนึ่งเขาพยายามทำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมทำให้กับส่วนรวมเนี่ย เหมือนเป็นการปิดทองหลังพระแต่ว่า เราก็พยายามที่จะนำการขยายภาพจากการทำประโยชน์ของพี่ๆเขาที่ให้กับชุมชนเนี่ย มานำเสนอให้คนภายนอกได้เห็นว่าจริงๆแล้วเป็นการเสียสละโดยที่ไม่ได้หวังว่าทางช่องจะมานำเสนอให้หรือไม่แต่ ช่องเราเนี่ยอยากจะให้เห็นภาพบรรยากาศนี้นะคะก็เลยเก็บภาพทั้งหมดมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งในการทำบ้านดินหลังนี้นะคะที่ทำให้กับโรงเรียนบ้านควนเขียวนะคะจะเป็นการทำที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะตั้งแต่ตอนเริ่มทำก้อนอิฐใหม่ๆนะคะที่ท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นว่าเรานำเสนอตั้งแต่ช่วงแรกก็จะมีการมาผสมดินนะคะทำก้อนแล้วก็ตากเสร็จแล้วก็ต้องมาขึ้นโครงสร้าง เสร็จก็ต้องมาทำหลังคา พอทำหลังคาเสร็จแล้วตอนนี้ก็อยู่ในการตกแต่งแล้วค่ะขบวนการการตกแต่ง ทำให้ผิวสวยทำให้ดูดีนะคะแล้วก็ ทำให้ออกมามีรูปร่างลักษณะคล้ายบ้านที่สุดทั้งนี้ ทางกลุ่มเองเลือกใช้สีที่เป็นสีธรรมชาติที่เกิดจากเนื้อทรายหรือว่าเนื้อดินนะคะ ถ้าโดยปกติแล้วที่น้องแก้วใสได้ถามในช่วงแรกก็คือสามารถเพิ่มสีได้นะเราบังคับสีให้เป็นสีชมพูเป็นสีแดงเป็นสีส้มก็ได้แต่อันนี้เขาเน้นให้ความเป็นธรรมชาติของเนื้อดินส่วนหนึ่งก็เอาไว้ให้ผู้ที่มาศึกษาดูงานได้เข้ามาดูแล้วก็ได้เอาไปนำไปใช้นะคะว่าจริงๆแล้วการใช้สิ่งของต่างๆในธรรมชาติเนี่ยสามารถทำให้เกิดบ้านหลังหนึ่งได้ ก็ลดต้นทุนในค่าใช้จ่ายต่างๆท่านผู้ชมคะอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงเมื่อกี้ที่เราถ่ายทำกันไปนะคะก็จะ เห็นว่าลักษณะของพื้นอ่ะมันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแต่ตอนนี้คือเขาเริ่มแห้งแล้วก็จะออกสีขาวเวลาเรามือลูบอย่างเงี้ย เห็นไหมคะมันจะไม่มีรอยเปื้อนที่แบบเป็นตะกอนออกมาอย่างตอนแรกๆที่เราก่อนที่จะเคลือบผิวนะคะแต่ตอนนี้คือเราก็สามารถลูบแบบนี้ได้เลยแล้วก็มือก็แทบจะไม่มีรอยฝุ่นติดมาเลยค่ะแต่ด้านในเนี่ยที่เราเห็น พี่เขากำลังเคลือบเนี่ยก็คือจะ ยิ่งจับแล้วไม่ติดมือเลยค่ะ นี่คือการเก็บภาพนะคะ การ เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้ แล้วก็ด้านหลังคือทำการฉาบผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ถ่ายภาพหมู่นะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ไม่ใช่ระทึกนะคะ เอาไว้ไปฝาก คนที่บ้านดู เพราะบางท่านเนี่ยมาคนเดียวนะคะ ไม่ได้พาคนที่บ้านมา ก็จะได้เห็นว่ามีการทำงานนะคะ นี่คือเสร็จภารกิจแล้วนะคะ ก็วันนี้ทั้งคุณครูนะคะ แล้วก็ ชาวบ้านนะคะ แล้วก็พี่ๆจิตอาสามาช่วยกันวันนี้เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปพร้อมเราเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยความสำเร็จวันนี้ก็ฝากพี่ๆเย่อีกสักครั้งหนึ่งนับ 1 2 3 เย่ นี่คือ